คู่ที่ห้าของรายการศึกจารุเมืองบวกสสมหมายครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับผลงานของโอตือจารุเมืองหรือว่าประวิตรก้องท้องสมุทร เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของก้องธรณีสสมหมายครับเจอกับเสาเอกเคซ่ายิม นี่ครับเสียหนึ่งเคซ่ายิมครับถอดมงคลให้กับเสาเอกครับ สุนทรอู่ทองครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าก้องธรณีสสมหมาย เสาเอกเสาโทนี่เป็นแฝดกันนะครับวันนี้เจอกับก้องธรณีสสมหมายหรือว่าก้องธรณีปอพยัคฆ์โสพลครับ นักชกจากเมืองมะขามหวานครับเจอกับนักชกจากนนทบุรีครับ สีเสื้อแดงก็คือสทชัยวัฒน์โอ้โหเจอกระแทกหมัดขวาครับถึงกับหยุดกึกไปทีเดียวครับยกห้านะครับขอไปครับยกสามครับ ของมวยคู่ที่ห้าครับปล่อยตัวมานี่ตลาดหลักทรัพย์แดงครับได้เปรียบ เจ็ดสี่ ครับ กรรมการชัยยุทธคำนเรศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกดแขนไว้ พยายามจะเด้งตีครับเสาเอก แทงขวา ก็เพิ่งจะเปลี่ยนสีเสื้อครับ เสาเอกเคซ่ายิมครับ ค่ายมวยเคซ่ายิมก็อยู่ในซอยวัดกำแพงนะครับอยู่ข้างๆกับค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับถึงก่อนครับ วางแข้งขวาครับ ตอนนี้มีมวยดีๆอยู่เยอะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์มงคลไม่ว่าจะเป็นพันลิตรไม่ว่าจะเป็น มงคลเดชเล็กแล้วก็นี่ครับคนล่าสุดครับเสาเอก วางซ้ายเจอขวาโต้ครับเกี่ยวแล้วก็ปั้นซ้ายไม่ถึงครับก้องธรณีครับ ผิวพรรณนี่ขาวจั่วครับ ตานี่เหล่าเต็งทีเดียวครับ อาวุธเยอะหลากหลายทั้งคู่ครับมวยคู่นี้ครับ รับรองว่าได้ดูครบรสชาติ ถีบซ้ายครับ พยายามหาช่องเจาะครับเสาเอกแม่แข้งซ้ายปลายปลายเท้าโอ้โหแข้งขวานี่ปลายเท้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเต็มคางครับ <laughs> ชกด้วยความคึกคักชกด้วย ความทะเยอทะยานมุ่งมั่นครับเสาเอก ยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์ยังอยู่ที่มุมแดงนะครับได้เปรียบ เจ็ดสี่ ครับก้องธรณีสอสมหมาย ตีเข่าซ้ายผมเชื่อว่ากรรมการชัยยุทธกับนเรศนี้ตัดสินคู่นี้นี่สบายสบายครับ เพราะว่าใน ไม่เหนียวทั้งคู่ครับดูนอกเยอะๆครับเนี่ยครับ ดักแทงเข่าโอ้โหแข้งซ้ายก้องธรณีซ้ายจัดจ้านเหลือเกินนะครับโตวันโตคืนครับ วันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทีเดียว เดินต่อครับเสาเอก ก้องธรณีง้างแข้งซ้ายเราเอาเตะซ้ายหลุดครับเจออ้าวขวาได้ครับแม่สองแข้งสองกาดครับยังพอไหวอยู่อ้าวตีเข่าขวาครับเสาเอก ตีซ้ายครับก้องธรณีเสาเอกดันออกแล้วแทงซ้ายครับ กองเชียร์โบกให้เดินนะครับกองเชียร์มากันตรึมทีเดียวครับ เสาเอกวางแข้งขวาครับเจอดักแทงเข่าซ้ายไว้ ตีเข่าซ้ายครับเสาเอกครับ เป็นมวยเปิดเกมแล้วก็เดินเข้าหาตลอดนี่ จำไว้เถอะครับว่าได้รับเครดิตจากเซียนมวยกรรมการแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ คือถอยไม่ว่าจะถอยได้ถ้าเกิดมวยคู่ขี้สูสีนี่เขาชูมวยเดินครับเพราะฉะนั้นคนทำมวยก็ต้องพึงระวังนะครับ ไม่ใช่จะมาบอกว่าโอ้โหมวยเดินมวย ได้ตั้งเยอะนะครับ คือมวยเปิดเกมมันได้เครดิตอยู่แล้วแจ้งเพื่อทราบเอากำปั้นซ้ายก้องธรณี แข้งซ้ายครับเนี่ยครับเดินแล้วก็พอทำได้ครับเสาเอกครับตีเข่าขวาครับรัดตี พยายามจะดันให้ล้มไม่ล้มไม่เป็นไรครับแทงขวาไว้ แข้งซ้ายครับ ตีขวาครับ ตีซ้ายครับ เสาเอกตีขวาครับท่ามกลางเสียงเชียร์ครับซ้ายครับเอาละครับ ได้ทั้งขวาได้ทั้งซ้ายได้ลูกขยันได้ลูกเดิน ก้องธรณียังไง ถอยอย่าถอยอย่างเดียวต้องถอยหลายๆอย่างอ้าวเตะข้างล่างเบาๆ เสาเอกแทงเข่าขวาโอ้โห ดึงมาเสียบขวาอีกทีหนึ่งครับนี่แหละครับ เด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ แม้ช่วงชกจะไม่สูงยาวแต่ว่าเคยพลิกสนั่นมาแล้วนะครับ กับมวยที่สูงยาวกว่า ขวาไม่ถึง หมดยกครับฝากไว้ก่อนครับฝากไว้ทั้งคู่ครับ อืมก้องธรณีวันนี้ชกซึมๆครับ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้ายังไงไม่รู้ครับชกมวยแล้วไม่กระปรี้กระเปร่าครับ นี่แหละครับบรรดาพี่ๆเซียนมวยบนล็อกนะครับรุ่นใหม่ๆก็เข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าไม่เยอะอย่างที่เราต้องการครับ รุ่นเก่าๆก็นับวันที่จะโรยราลงไปครับ บางคนก็เดินแทบจะไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดตัวเองไปโดยปริยายครับเกษียณตัวเองไปก่อน คือที่นั่งบนสนามเนี่ยว่างไปเยอะแต่ว่าคนที่มาแทนเนี่ย ไม่เยอะนะครับ มันก็เลยให้ทำให้เวทีมวยนี่ หลงเหลงไปพอสมควรเอาสามสองครับทางด้านของเสาเอกเคซ่ายิมพลิกต่อสามสองเลยครับเนี่ยครับจำเป็นต้องเดินนะครับ คือพอมีเรื่องของราคาต่อรองมาเกี่ยวข้องนี่แม่จริงๆแล้วแกน่าจะฮึดเดินตั้งแต่ ปลายยกสี่นะครับคือต้องเดินบ้างนะครับนักมวยครับพอได้ปุ๊บต้องมีลูกเดินขู่บ้าง เจอแข้งขวาคืนด้วยขวาครับก้องธรณีเนี่ยอู้ไปเสียหลักครับ เนี่ยครับจังหวะครับ เดินครับก้องธรณีครับ โอ้โหเฮฮาปาร์ตี้เลยครับกองเชียร์ของดูครับล้มไปลูกเดียวครับ ถึงจะเงียบไปเลยครับ แล้วก็เงียบจริงๆฮะ ลูกเดียวนี้ล้มไปนี่แผลปุ๊บรู้เรื่องเลยครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับมวยไทย ก้องธรณีก็ขาดแรงฮึดไปอหมดยกครับ อืมดูครับ ชักจะติดใจแล้วครับ เสี่ยหนึ่งเคซ่ายิมครับ คือมวยชนะบ่อยๆมันได้ตังค์ไงฮะ <laughs> ติดใจครับ ไอ้ที่ติดใจเบื้องต้นก็คือรักมวยไทยมาก่อนแหละครับคนไม่รักคนไม่บ้าจริงอะทำมวยไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้ยินดีกับเสาเอกเคซ่ายิมครับเปลี่ยนสีเสื้อใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม